จอหล่อแอ้พาสาวกะเหรี่ยงคึคึมูกลับสุรินทร์ตอนนี้กำลังรอรถออกครับคุณผู้ชม นั่งรถจากอุ้มผางมาถึงแม่สอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนที่โรบินสันแม่สอดนะครับคุณผู้ชมระหว่างรอรถออกคึคึมูก็จัดก๋วยเตี๋ยวกับซุปเปอร์ตีนนะครับผมของโปรดก่อนเดินทางจาก แม่สอดไปพิษณุโลกต่อนะครับผมบรรยากาศที่แม่สอดมี FC เจอทักทายด้วยขอบคุณมากๆครับคุณผู้ชม ตอนนี้กำลังนั่งรถจากแม่สอดนะครับไปพิษณุโลก แล้วก็ต่อจากพิษณุโลก ยิงตรงไปจังหวัดสุรินทร์นั่งรถยาวไปครับคุณผู้ชม แอร์เดอะ
วเลเกโอชิวโอเคยาสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเดินทางมาแต่เมื่อคืนเพิ่งถึงเมื่อตอนประมาณ7 โมงเช้าเนาะ
7โมงเช้า
โอเควันนี้เรามีภารกิจเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์แม่ของจอแอ้นะครับอาโมอาปาด้วยนะครับผมเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของพี่สาวจอแอ้นะครับโอเคก็เดี๋ยวมารอ เซอร์ไพรส์ในช่วงตอนเที่ยงๆนะครับผมตอนนี้ขอ ไปหาอะไรกินก่อน let's go มาเซอร์ไพรส์อามูอาปามาเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะครับผมมาสุรินทร์กับสุรินทร์ครับแต่ไม่ได้บอกพ่อกับแม่นะครับผมเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์นะครับตอนนี้ก็อยู่กับบนรถพี่สาวนะครับ โอเคก็ บรรยากาศเซอร์ไพรส์อามูอาปาจะเป็นยังไงหน้าตาแกจะดีใจไหมที่เจอจอแรกกับคึคือมู เป็นไงมาสุรินทร์ อยากกลับไปอุ้มผางคืนไหม
ไม่
ไม่ <laughs> มันเหนื่อยต้องการเดินทางนะฮะโอเคก็ ไปรอติดตามดูนะครับว่าอามูอาปาของจอแรกจะดีใจไหม แอดเดอ
อันนี้คือจุด
อันนี้คือ
ทดสอบ
มันไม่เท่าไหร่แล้วถ้าฝนไม่ตก
จุดทดสอบ
ไม่เท่าไหร่อะไรล่ะต้น
มันเป็นหลุมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่คือก็อย่างเมื่อกี้ไหมถ้ามันไม่มีน้ำขังอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอก
วันนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับนะครับคุณผู้ชมบ้านที่บ้านเปรียง ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านเกิดของจอแร่นะครับทุกคนตอนนี้หลบนะฮะ หลบอยู่ด้านท้ายรถนะครับเพื่อที่จะไม่ให้อมัวปลาเห็น มาลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาถึงบ้านเหรอ ถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ ถึงบ้านแล้ว หลบครับ
มากินข้าว
ลุ้นนะครับ โอเคจะไม่พูดแล้วนะ
อันนี้เราจอดรถตรงไหนอะ
อยู่ตรงกระท่อม กระท่อม กระท่อมหน้าบ้านเลย กระท่อมหน้าบ้าน
ตอนนี้ พ่อเดินมาแล้วนะครับคุณผู้ชม พ่อเดินมากับหลาน เฮ้ยคิดถึงจังเลย มาดูว่าสีหน้าพ่อจะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวต้องแอบในรถก่อนนะครับ แตก โอ้ยแผนแตก ใครทำแผนแตกเนี่ย
ไอ้นี่จะเผลอแท็บเล็ต
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
เฮ้ยแต่ฉันวิดีโอไว้อยู่
สวัสดีครับผม
เยี่ยม โอ้
ดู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 พี่
พี่
เก่ง
บ้าแท็บเล็ตหรอ
โอ้ โห
แท็บเล็ตอยู่ไหนแท็บเล็ตอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ไหน
พี่ร้องไห้แล้ว
เป็นไง
น้องน้องน้องใครมาเร็วเร็ว
ฮะ พี่เจ
เจ๊เร็วมา
พี่เจ
ตัว
เร็ว
พี่เจ
แดงเด็กแก
พี่เจ
พี่เจ
ใครมาลูกทำไมจ๋ามันเป็นอะไรอย่างนี้จ๋ามันเป็นยังไงจะเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ยายก็ไม่ได้
เจ พี่เจมาก่อนนะจีก่อนเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วใครมา
ไอ้นะจีมา
ใครมาใครมา เร็ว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 
แม่จ๋าไม่เห็นมีเลย โอ้ย
เป็นไง คิดถึงไหมดีใจไหม
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ดีใจดีใจมากๆเลยลูก
อยู่ในถุงสีขาว
เขาจะเซอร์ไพรส์ยังไงดีวะ
นี่แหละสะพายแล้ว
ทำไมรถมันไม่เอาขึ้นบ้านวะหรือยังไง
ไอ้บอม
เอาเดี๋ยว
เจอแท็บเล็ตยัง
ว่าเปิด
ถุงสีขาวลูกกระเป๋าสีขาว
แอนแล้วนะ
ไม่เอาไอ้นั่นมาปูต้นมันก็ไม่ให้ปูมันเป็นยังไงของมันวะนี่
โอเคครับผมตอนนี้ก็ มาบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นไง
บอกว่าซื้อทำไมมาเยอะเทว่าซื้อมาให้ยายด้วย
ก็แต่แม่
1 ปีนะครับไม่ได้กลับมาบ้าน
รู้ได้กี่วันลูก
นอน นอนนอนนอนตายเลย
นี่โอชินลูก
หนึ่งอาทิตย์
ประมาณว่าสำลักสำลักเลือดสำลักอะไรวะนั่นแหละแล้วก็นอนตาย
ไอ้นี่คือรวม
อาทิตย์หนึ่ง
วันนี้มงคลแก๊ส
ไหนล่ะ ไม่ใช่นี่
อุตส่าห์หลบข้างในโอ้โหแผนนี้ไม่สำเร็จ
สำเร็จนะแม่
สำเร็จ
โวยวายขนาดนั้น
โอเค
แต่แค่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
เป็นไง ดีใจไหมได้เจอหน้าลูกเนี่ย
เปิดประตูให้ยังไง
โอ้ดีใจแล้วโอ้
นอนไหลตาย
เยี่ยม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  มีอยู่
คือโม
ยายโอ้มันอ้วนจริงๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะพี่จ๋าน้ำหนักพี่จิ๋น้ำหนักขึ้น
ไปแล้วบ๊ายบายหาอะไรกินดีกว่า